ละเอียด
เสียว เพราะแผลมันกว้าง อืม เจ็บเจ็บ อืม
คว่ำได้ไหมคะ
ได้ครับ
คว่ำ เปิดออกก็ได้นะคะ
ครับ
กลับบ้านก็ถอดก็ได้นะแก้ก็ได้
ทำไมนะครับ
นะถอดก็ได้นะคะ
อ๋อ
แผลก็ได้ไปถลอก
ครับ ตอนนั้นถอดอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วแมงหวี่มันมาตอมโอ้
ถ้าแมงหวี่ตอมก็ไม่ถอดใช่ไหม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดมันถอดมันก็จะเปิดออกมันก็แห้ง
ครับ
เดี๋ยวพันให้พันไว้ไหมคะหรือว่า
ทรมานมากเลยเจ็บ เจ็บมาก ตอนนี้ก็ <laughs> แผลเสร็จแล้วนะครับ อ๋อวันนี้คุณหมอน่ารักมากนะฮะมือนุ่มมือนิ่มนะฮะมือเบานะ <laughs> คุณหมอมือเบามากนะวันนี้นะฮะ
มันแห้งหรือว่าไง
นี่นะฮะอัปเดตล่าสุดนะฮะที่ทำมาในวันนี้นะครับ
เขาใส่ให้เยอะมากยา
โชคดีที่คุณหมอมือนิ่มมากมือเบามากนะฮะ พี่เสือเคยทำล่าสุดก็เมื่อ10 ปีที่แล้วนะแผลแบบนี้นะฮะ
เป็นไรค่ะคุณนุ้ยค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส
หน้าแข้งมันเริ่มแห้งแล้วนะครับ
ทุกท่านอ๋อกลับบุกเกาะสักวันสองวัน
ส่วนที่ยังเจ็บหนักนะเพราะแผลมัน เริ่มมีทั้งที่เริ่มเบอะกับ <laughs> เริ่มแห้งก็คือตรง
แม่ออฟ
นี่นะฮะด้านหลังนะฮะที่เป็นแถวนี้นะฮะหลายคนบอกว่าตรงนี้ถ้าเป็นมันจะนานนะฮะบางทีมันอาจจะไปกระทบกระเทือนกับเขาเรียกว่าเส้นอะไรเนาะ นะมีคนมาเยี่ยมนะฮะ ไม่รู้ใครนะฮะยังจำหน้าไม่ได้นะเพราะไม่เจอกัน2 วันลืมหน้าแล้ว
แม่ผู้ใหญ่บอกว่าจะไปคอกวัว
<laughs> แม่ออฟมาเยี่ยมนะฮะ
แม่ว่าจะไปคอกวัว
ไม่ได้ไป
แม่ออฟมาเยี่ยมนะฮะ
แม่ออฟนั่ง
เป็นยังไงบ้าง
ยายสมอนมานั่งตรงนี้แล้วให้แม่ออฟนั่งตรงโน้น
ก็บวมบวม
แม่ออฟนั่งเลย
ยายสมอนก็มานั่งข้างในนี่
อ๋อเอาเรื่องเนาะตกบันไดนี่
แม่นั่งมีของกินด้วยเด้อแม่นั่น
เอารถไม่กิน
แม่มีกล้วยด้วยมีอันนั่นด้วยนะ
บวมนะเสือเนาะ
บวม
แผลอักเสบ
ไปทำแผลมาเนาะ
ไปทำ
มันลื่นเนาะฝนลินบอกวันนั้นนะบอก
ไปทำ ใช่
วันนั้นฝนตก
ฝนมันตกเสร็จแล้วมันก็น้ำมันขังตรงบันไดไงมันก็เลยมีน้ำขังพอเราวิ่งไปเหยียบน้ำปุ๊บมันก็พรวเลย
อืมแล้ว โอ้
ขาก็สอดเข้าไปใต้ ร้านนั่นแหละ
อ๋อสมพ่อนะมันยังเป็นเนาะมันหุลงไป
ใต้ตรงที่มันเป็นเหล็กข้างบน
ข้างหน้าขานี่โดนเหล็ก หน้าขานี่โดนเหล็กของร้านเนาะนะฮะข้างหลังเนี่ยมันครูดไปกับไอ้ไม
อืม อ๋อ ใช่ใช่มันเป็นคมคม
้ เขาเรียกไม้อะไรไม้หลังเต่าบางคนเรียกปีกไม้บางคนเรียกไม้หลังเต่า
ไม้ ไม้องเต่า
ปีกไม้ไงแม่
แล้วมันก็โดนตรงนี้เต็มๆเลยนะตรงปีกไม้เต็มๆนะ
อืมใช่
มันคมมาก หนังก็หลุดไปนะคืบหนึ่งแล้วก็มันมีเนื้อหลุดไปด้วยตอนแรกคิดว่าไม่เป็นอะไรมากคิดว่าหนังถลอกอย่างเดียว แต่ไปไปมามาอ้าวมันไม่ใช่แล้ว
โอ้ ไอ้มันเจ็บทีหลังเลยเนาะตอนแรกๆมันก็น่าจะ
ใช่ตอน
มันยังมึน
มึนๆอยู่
แรกๆเรายังรู้สึก
อยู่มันชาอยู่เขายังไม่รู้ว่าเลือดไหลเลย
มึน
กินได้นะคะน่ะล้างเรียบร้อยแล้วกินได้
โอ้เอาเลยเอาไว้ให้เสือ
อันไหน
นั่นไง
กินด้วย
โอ้ยเจ็บ
กินได้กล้วยก็เอาไปกินด้วยก็ได้นะ
เวลานอนก็ต้องแบบนี้แหละเอาไอ้
ไม่เห็นเอาขาพาดอะไร
อันนี้วางหมอน <laughs> เก้าอี้
เก้าอี้นั่นไง
บางครั้งก็พาดเก้าอี้บางครั้งก็
เก้าอี้น้อยเนาะ
เก้าอี้
พาดกับหมอนนะฮะ
วันนี้ไม่อยู่ใช่ไหมไปหาหมอกันมาบอก
พากับเก้าอี้เลย
เมื่อวานไปฉีดยาการป้องกันบาดทะยักที่โรง
มา
อืมดีแล้วดีแล้วค่ะ
พยาบาลเตางอย
ไปโรงพยาบาลเต่างอย
ดีแล้ว
ครับ แล้ววันนี้ก็ไปทำแผลที่ กกตูม
อืม
หมอก็น่ารัก บริการดีเนาะนะบริการดีมาก
ใช่ค่ะ
ทำแผลให้อย่างดีนะฮะ แม่ว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้สบายดีค่ะแม่ก็นอนวันนี้นอนพักผ่อน
อ๋อ
ก็เพิ่งตื่นว่าจะไปคอกวัวแต่ไม่ทันแล้วมันมืดก่อน
ก็
<laughs> ตื่นจะไปคอกวัวไม่ทันมืดก่อน
แม่บอกว่าสมอนเราไปทำคอนเทนต์เสียงครอบครัวกันนะอ๋อ
เดี๋ยวไป อาบน้ำเดี๋ยวไปอาบน้ำนู่นสมอน
รอแล้วรอแล้ว
ฮะ
อาบน้ำคอกวัวหนู
อ๋อมันมีน้ำเยอะบ่
รอแล้วรอเล่าไม่เห็นเลย
โอ้เต็มสระแล้วตอนนี้
อ๋อมีน้ำเต็มสระด้วย
อืม
น้ำที่ลุงจิมเคยกระโดดกับพ่อผู้ใหญ่นิ่มวันนั้นน่ะนะ
เออตอนที่เราตึกสะดุ้งนั่นดิ
อ
มันล้นสระแล้ว
๋อ
โอ้โห
โอ้ยเราก็อดเล่นสิพี่เสือก็อยากโดด
เมื่อวานที่ช่างพงไปกับโกโกไหลอยู่
อ้าวเหรอโอ้ยเป็นเด็กชายพงกับเด็กชายก้าวไปกระโดด
เราได้กระโดดไหม
กระโดดค่ะตีลังกาด้วยเมื่อวานเนาะ
เห็นไหม
โอ้ย
เราไม่ทันเขาแล้ว
เราก็อดโดดเลยนะเจ็บขานะครับ
เมื่อวานตีลังกาแม่มีรางวัลให้100ถ้าใครชนะว่ายน้ำก็โกโกไลก็เอาไปซะ
แสดงว่าถ้าเสือหายน้ำก็หายไปด้วยน้ำก็แห้ง
ไม่รู้เมื่อไหร่จะหายนะฮะอีกนานเพราะหนังมันหลุดนะฮะ
ไม่ต่ำกว่าเป็นเดือนเลยเนี่ย
ก็ใช่ค่ะเราก็ดูแลรักษาเอาค่ะเนาะ
เป็นเดือนไปเลย
ครับ
มันอันนี้แหละสำคัญเดี๋ยวเราไปทำคลิปที่ไหนก็จะเดินยากลำบากก็ทำแถวๆนี้แหละไปก่อน
อืม ใช่ น่าจะพาไป
ขนาดแม่ไปได้แม่ก็ยังไม่ได้คลิปเด้แม่ก็ได้คลิปเดียวสองคลิปเมื่อกี้นี่ยังไม่ทันลง
ฟื้นอยู่ที่บ้าน
<laughs>
เอาอาหารมาให้นิกกี้เมื่อกี้นี่
อ๋อมี FC สั่งอาหารนิกกี้
โอ้ยลุงจิมแกบอกว่าโอ้จะมาดึกแล้วแม่ก็เลยเอาข้าว
ลุงจิม <laughs> ลุงจิมไปไหนอ่ะ
โอ้มาตั้งนานกลับ
กลับบ้าน
อ๋อลุงจิมกับมุก
บ้าน แล้วก็
ลุงจิมยิ่งกล้องแกหายเลย
ลุงจิมกับมุก อ้าว
มีคนขโมยขึ้นบ้านแก
กล้องอันใหญ่ๆแกนะ
บ้านไหน
บ้านที่
บ้านมุกนู่นไม่ใช่ที่นี่
จ้องกล้องหายใช่
อ๋อบ้านที่มุก
จ้า
กล้องใหญ่หาย
ใช่กล้องถ่ายทำมา
โอ
น่ารา
้
หากิน
คาหลายแสนอยู่
กล้องถ่ายงานอ่ะอ๋
ก็หลายแสนเลยเนาะ
ใช่
อ
หาย
แกก็เลยกลับบ้านล่ะ
ครับ
กล้องทำมาหากินแกนั่นแหละ
อืม
ก็ได้รู้ก็เพราะว่ามีคนจ้างแกไง
อืม
แกก็เลย
แกจะไปถ่ายองค์ปู่นี่แหละวันเกิดนี่แหละแกเลยเตรียมตัวไปเมื่อวาน
ใช่ค่ะนู่น
ไปแล้ว
อืม
นู่นนู่นถ่ายที่ไอ้มุกนู่นที่
ไม่มี
ครับ
ใช่จะไปถ่ายวัด
วัดนู่น
ที่นู่นไปที่นี่ไปเอากล้องไม่มีเขาขโมยไปแล้ว
อืม
งานก็เลยไม่รู้พลาดหรือเปล่า ใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ไม่รู้ แม่ได้อะไรทานข้าว
วันนี้เหรอยังไม่มีเมนูเลยแม่ก็ยังคิดไม่ออกคือกินทุกอันแล้วเนาะเสือจะกินอย่างเนาะ
วันนี้แม่ผู้ใหญ่
กินยากกินยากค่ะว่าเรากินไปทุกอย่างแล้วไม่รู้จะกินอะไร
แล้วกับข้าวนิกกี้เป็นอะไร
เป็นตับ
เป็นตับย่าง
ค่ะตับย่าง 10 ไม้เขาคลุกกับข้าวเหนียวมาให้โอ้เอาให้กิน
อ๋อ อ๋อ
วันนี้เขามาเลย
แบ่งอะไรคอลัมน์ด้วยบ่ยังมีอะไรอีก
กอลัม
คอลัมน์
คอลัมน์ก็
ปีโป้พี่เป๋
พี่โป้เจ
เออ พี่ปูพี่โป้สีดำบ่
โอ้ อืม
ใช่
เมื่อกี้มีสี่ตัวไอ้ ม
มีเจ้าคอลั
ี
อ๋อนมเปรี้ยวด้วยเหรอ
มน์ด้วย
คอลัมน์แล้วก็ดำๆนั่นแล้วก็
อ๋อเจ้านินเจ้านิน
สีน้ำตาลอีกแล้วก็เอกกี้สี่ตัวที่กิน
เจ้านิน เจ้านินด้วยเจ้า
มี
ไป
นินด้วย
เมียเขาด้วย
ใช่สีดำๆน่ะนะ
มีเมียชาดิกี้ใช่
เพราะว่าแต่ก่อนไม่ค่อยเห็นเพื่อนมาเลยมาวันนี้ครบเซตเลย
แฟนของเจ้านิกกี้ สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์สมอน
อืม
แต่วันนี้นิกกี้จะกินแซ่บหลาย
Channel ด้วยนะคะแม่ผู้ใหญ่มาเยี่ยมนะคะ
<laughs> มีเพื่อนเลยยิ่งอร่อยนะคะ
<laughs>
แม่ก็ว่าจะไปคอกวัวอยู่จะเอาต้นทองอุไรไปปลูกตื่นขึ้นมาพัดมืดแล้วโว้ยว่าไปพอได้แล้ว
นอนเว้น
ค่ะโอ้ยแม่ผู้ใหญ่ไปไม่เรียกเห็นไหม
นอนซ้ำแรง เห็นคนไปซื้ออาหารเรายังตื่นกะ
อืม
รู้ไหมว่าหนูนอนที่ไหน
นอนไหน
ยายสมอนไปนอนหลับอยู่กับน้องอ้อ
อยู่ใส่
อยู่บ้านมานิพิษ
ชอบมาในพีท
โอ้หลับแล้วแหละ
โอ้ยน้องอ้อว่าแม่มานอนโหลดแม่
มามดมดมด
อ้าวหัวยังอันนี้หันออกงอกละหัน
เป็นบ้าน อ๋อตื่นบ่
อันนั้นเหรอ ขิง
ถึง
ขิงซื้อมาแล้วลืมกินแล้วปรากฏว่า
มันออกนอน
มันขึ้นหนอแล้วมันขึ้นต้นแล้วเดี๋ยวจะเอาไปปลูก
ยายสมอนบอก แม่แม่มาเลยแม่แม่คนน่ะ
ต้นงอนไก่เนาะหัน
ก็เลยโอ้
อืม
ยหลับไปตื่นหนึ่งฝันไปมั่วตัวไปเลย ขนาดนั่งหลับยังหลับ
เราก็ฝันแล้วเราเหนื่อยกับการเดินเด้แต่ละวัน
โอ้
พักบ้างเนาะ
ไปรถก่อนเดี๋ยววันนี้แหละ
นอน
ทำคลิปบ้างไลฟ์บ้างพักบ้างตอนนี้พี่เสือก็เหมือนเป็นช่วงลาพักร้อนนะฮะ
สมอนไป วันนี้กะ โอ้ย
แม่ก็เท่ากันกับเสือนั่นแหละมันมีภัยอะไรกระโดดดอก
ถูกใจ เมื่อวาน เมื่อวานไม่ได้ยอดอะไรเลย
ขอบคุณทุก
วันนี้
ใช่ก็เหมือนกัน
คนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกความห่วงใยขอบคุณทุกๆข้อความนะครับผมนะฮะ
วันนี้ มีจะอะไร